ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก กรรมวิบากให้เกิดมาตามเหตุผล จึงควรสร้างสิ่งดีงามประดับตน อย่าเป็นเพียงแต่คนไม่มีดี กุศลกรรมมันทำนำความสุข อกุศลอย่าเคล้าคลุกเสื่อมราศี ภาวนาเมตตาให้เกิดมี สมกับที่ชื่อมนุษย์สุดเลิศเอ่ย กรรมที่คอยให้ผล กรรมบางอย่างตามเรามาตั้ง 1,000 ชาติ คอยจังหวะเผลอเมื่อไหร่ก็หวดเมื่อนั้น โอวาทธรรม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ กรรมบางอย่างมันตามเรามาตั้งแต่ 1,000 ชาติ มันยังไม่มีโอกาสให้ผลก็มี มันก็คอยจังหวะอยู่นั่นแหละ ถ้าจังหวะของเราเผลอเมื่อไหร่ มันก็หวดเมื่อนั้น กรรมบางอย่างให้ผลในปัจจุบัน กรรมบางอย่างให้ผลในชาติต่อไป กรรมบางอย่างมันให้ผล100 ชาติ 1,000 ชาติ จึงจะให้ผลได้ เพราะอะไร สมมติว่าถ้าคนนั้นทำความชั่วประเภทนี้ไว้แล้ว ไปเกิดใหม่ก็ทำความชั่วใหม่ แต่ว่าตอนปลายกลับไปทำความดี พอจะตายจิตกลับไปนึกถึงกรรมที่เป็นกุศล ก็ไปสวรรค์ก่อน ไอ้กรรมพวกนั้นก็ให้ผลไม่ได้ ก็คอยจ้องเล่นงานอยู่เท่านั้นแหละ โอวาทธรรมคำสอน พระราชพรหมยานเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ กฎแห่งกรรม กรรมตามหน้าที่ ที่ให้ผลกรรมตามเวลาให้ผล กรรมที่แบ่งตามหน้าที่ที่มันให้ผล กรรมบางอย่างทำหน้าที่ให้เกิด เรียกว่าชนกกรรม นำไปเกิดเท่านั้น ทำหน้าที่พาให้ไปเกิดแล้วก็หมดหน้าที่ คล้ายกับพ่อแม่พาลูกไปโรงเรียน เอาใส่รถเข้าไปถึงประตูโรงเรียนแล้ว ก็หมดหน้าที่ของพ่อแม่ พ่อแม่ก็กลับบ้าน จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของครู นี่กรรมประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองคือ อุปัฏฐัมภกกรรม กรรมที่เกื้อหนุน มันมีกรรมบางอย่างที่คอยสนับสนุนให้ดีขึ้น กรรมทำหน้าที่ให้เกิดแล้วมีกรรมอีกชนิดคอยสนับสนุนให้ดีขึ้น ประเภทที่สามเรียกว่า อุปฆาตกรรม กรรมที่คอยตัดรอน อยู่ๆก็มีกรรมมาตัดรอน บางคนกำลังเจริญรุ่งเรือง อายุก็ไม่มาก ได้เลื่อนฐานะเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นมา เป็นที่ยอมรับในสังคม มีชื่อเสียงกำลังไปดีอยู่พอดี ตายซะนี่ ทำตัวให้ตาย เรียกว่ากรรมตัดรอน สุดท้ายคือ อุปปีฬกรรม กรรมบีบคั้น กรรมที่เบี่ยงเบนทิศทางหรือทุเลาลง เช่นกรรมเดิมทำไว้หนัก แต่มีกรรมอีกอย่างหนึ่ง ช่วยให้ผ่อนเบาลง กรรมตามเวลาให้ผล หมวดสุดท้ายกรรมที่แบ่งตามเวลาที่ให้ผลนั้น กรรมบางอย่างให้ผลทันทีทันใด เขาเรียก ทิฏฐธรรมมเวทนียกรรม เรียกว่ากรรมทันตาเห็น กรรมบางอย่างให้ผลในคราวต่อไป หรือในภพต่อไป ในชาติหน้าหรือคราวหน้า เรียกว่า อุปปัชเวทนียกรรม บางอย่างให้ผลในภพต่อๆไป ที่ยาวนานไกล เรียกว่า อัปปราปรเวทนียกรรม และกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอโหสิกรรม กรรมที่ให้ผลแล้วหรือกรรมที่ไม่มีโอกาสที่จะให้ผลได้ ก็กลายเป็นอโหสิกรรมไป มันมีกรรมบางประเภท ไม่สามารถให้ผลได้ก็กลายเป็นอโหสิกรรม ธรรมเนียมชาวพุทธจึงพยายามขออโหสิกรรม ถ้าเผื่อเราทำพลาด ทำผิดต่อคนอื่น ถ้าเขาให้อภัยเรา กรรมนั้นก็อาจจะเลิกแล้วต่อกันไป ก็เกิดธรรมเนียมนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นกรรมในความหมายของพระอรรถกถาจารย์นี้ ท่านแบ่งเป็น 12 แล้วจัดเป็นหมวด3หมวด หมวดละ4 เป็น 12 ข้อใหญ่ๆ กฎแห่งกรรม ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่2พูดถึงกฎแห่งกรรม ภาษาพระท่านเรียกว่ากรรมนิยาม กฎแห่งกรรมนี้เป็นหลักการกว้างๆ ซึ่งเราจะต้องจำไว้ ว่าหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่คือกฎแห่งกรรม เป็นหลักการกว้างๆ ซึ่งบอกว่า คนเราหว่านพืชเช่นใดชนิดใด ก็ได้พืชชนิดนั้น เอาเมล็ดมะม่วงลงไปเพราะดิน มันก็ไปเกิดเป็นมะปรางหรอก มันก็ยังเป็นมะม่วง ต้นมะม่วงมันโต แล้วมันก็ให้ผลมะม่วง มันก็ไม่ให้ผลเป็นมะยม นี่คือกฎของธรรมชาติ หว่านพืชชนิดใด ย่อมได้ผลชนิดนั้นเป็นอุปมา ทำดี ย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว เราทำกรรมชนิดใด เราก็ได้ผลของกรรมชนิดนั้น ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว นี่คือกฎของกรรม ทีนี้มีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องผลของกรรม อยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตว่า ที่ว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วนั้น ไม่ใช่กฎตายตัว ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด ไม่ใช่กฎตายตัว เป็นเพียงแนวโน้ม ส่วนใหญ่ที่จะเป็นไปอย่างนั้นมากที่สุด แต่บางครั้งอาจไม่เป็นไปตามนั้นอย่างเต็มที่ หรือไม่ให้ผลเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดกันไปใหญ่ คือหมายความว่า การทำดีย่อมได้ดี การทำชั่วย่อมได้ชั่ว ท่านใช้คำว่า ย่อมค่ะ ท่านไม่ได้บอกว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ท่านใช้คำว่าย่อม ก็หมายความว่ามันเป็นแนวโน้ม 99.99% ที่มันเป็นไปได้ตามนี้ เงื่อนไขของกรรม แต่ยังมีโอกาสให้เงื่อนไขอื่นเข้ามาแทรกแซง เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้เบนทิศทางไป แทนที่จะให้ผลหนักกลับกลายเป็นผลเบา แทนที่จะให้ผลเบากลับกลายเป็นอโหสิกรรม ไม่ให้ผลไปเลยก็ได้ ก็ขอยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่าย มีท่านหนึ่งไปที่วัดบวร การไปถึงวัดบวรเป็นผลของการมาของผม ตั้งใจจะมาวัดบวร ผมขับรถมาแนวโน้มของผมนี้ 99.99% ก็จะต้องถึงวัดบวร แต่ว่ามันไม่แน่เสมอไปใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อว่าผมนี้ขี้เกียจไม่มาล่ะ ผมก็กลับรถไปซะ แทนที่จะมาถึงก็มาไม่ถึง หรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง และผมก็ไม่สามารถที่จะมาถึงที่นี่ได้ โอกาสอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่ามันเล็กน้อย ระดับของผลของกรรม พูดถึงดีถึงชั่ว ที่บอกว่าเป็นผลของกรรม มีอยู่3ระดับ ที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็มีอยู่ด้วยกัน3ระดับ ระดับสังคม ระดับที่1ก็คือดีชั่ว ในระดับสังคม ความว่าสิ่งที่สังคมเขาคิดว่าดี เช่นในสังคมไทย สิ่งที่สังคมคิดว่าดี เช่นความร่ำรวย มีลาภยศสรรเสริญสุข นี่เราถือว่าดี คนทั่วๆไปของสังคมถือว่าดี ความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาทุกข์ ความยากจน อย่างนี้สังคมถือว่าไม่ดี ดีชั่วนี้เป็นดีชั่วระดับสังคม ดีชั่วระดับสังคมเราไม่ถือว่าเป็นผลของกรรมอย่างแท้ ถ้าจะเรียกก็เรียกว่าเป็นผลพลอยได้ ทำดีนั้นเราอาจจะได้เลื่อนยศ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าการได้เลื่อนยศนั้นเป็นผลของการทำดี มันเป็นผลพลอยได้เท่านั้นค่ะ หรือเราทำดีเราอาจจะรวย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรวยอย่างเดียว ทำชั่วก็รวยได้ โกงเขารวยเร็วกว่าด้วยซ้ำไป อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง ระดับบุคลิกภาพ ดีชั่วระดับที่สองคือดีชั่วระดับบุคลิกภาพ ความว่า กรรมที่เรากระทำลงไปนั้น มันจะเสริมสร้างบุคลิกภาพของเรา คอยฟอร์มเป็นบุคลิก ลักษณะของเราเป็นอุปนิสัย ในด้านดี เช่นความเมตตาอารี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความไม่อิจฉาริษยา ความไม่อาฆาตพยาบาทใคร หรืออะไรก็ตามที่มันดีๆ นั่นน่ะ เราอย่าไปถือว่ามันเกิดขึ้นเองนะคะ บางคนนิสัยเรียบร้อยพูดจาไพเราะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่บางคนนี่ตรงกันข้าม เห็นแก่ตัว อิจฉาริษยาก็ป่านนั้น เห็นเพื่อนได้ดีก็ตาเขียวปัด ตาลุกเป็นไฟ กัดฟันกูดกูด พูดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ใจคิดเฮ้อ ท่านคิดไหมว่า อยู่ๆมันเกิดขึ้นมาเองหรือไม่หรอก มันเป็นผลของการกระทำที่เราสร้างสมอยู่ตลอดเวลา อย่างบางคนพูดเท็จหรือพูดคำหยาบเจอหน้าก็ ไอ้นั่นไอ้นี่ คุยกันนี่สัตว์เดรัจฉานวิ่งกันยั้วเยี้ยไปหมด และนั่นแหละค่ะ คนที่มีบุคลิกอย่างนั้น มีอุปนิสัยอย่างนั้น เพราะกรรมเขากระทำ เขาสะสมมาอย่างต่อเนื่อง พูดคำหยาบๆคายๆบ่อยๆ ผลสุดท้ายก็กลายเป็นคนพูดคำหยาบไป ชอบนินทาบ่อยๆ ชอบว่าคนอื่นบ่อยๆ ผลที่สุดก็กลายเป็นคนขี้นินทา นั่งก้นยังไม่ทันร้อนเลยค่ะ ก็นินทาชอดๆไม่ได้พูด ไม่ได้นินทาใครรู้สึกมันจะกินข้าวไม่ลง อันนี้ก็เป็นผลของกรรมเลยนะคะ กรรมคือการกระทำ เราสะสมมาทีละน้อย จนกระทั่งกลายเป็นบุคลิกลักษณะของเราไป เพราะฉะนั้น ผลในระดับนี้เรียกว่า ระดับบุคลิกภาพ มองเห็นได้เลยค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มองเห็นได้ชัด ต่อไประดับพื้นของจิต ระดับที่ละเอียดที่สุด ระดับสุดท้ายคือระดับพื้นของจิตค่ะ ระดับที่เป็นคุณภาพของจิต กรรมแต่ละอย่างที่เราจะทำลงไปมันสั่งสม มันประทับลงในจิตของเรา สั่งสมเป็นคุณภาพของจิต เป็นคุณภาพของจิตทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายชั่ว ถ้าเราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าดีจิตของเรานี้จะละเอียดสะอาดขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น แต่ถ้าเราทำบ่อยๆในด้านไม่ดี จิตของเราก็จะหยาบขึ้นสกปรกขึ้น อันนี้เรามองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่ถ้าพิจารณาดีๆ เราก็สามารถเห็นได้ ก็ขอยกตัวอย่างเช่น แก้วน้ำ ถ้าเป็นน้ำใสๆ เราเอาหมึกสีดำหยดลงไปสักหยดหนึ่ง น้ำนี้ก็จะกลายเป็นสีดำ แต่ถ้าน้ำใสๆ เราเอาหมึกแดงหยดลงไป น้ำก็จะกลายเป็นสีแดง พื้นของจิตเราเดิมก็ใสสะอาด ท่านเรียกว่าจิตปกติใสสะอาดเหมือนผ้าขาว แต่ผ้าขาวจริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสะอาดจริงๆค่ะ มันก็มีสกปรก จิตที่เหมือนผ้าขาวไม่ได้หมายความว่าจิตที่ปราศจากกิเลสมันมีอยู่ แต่มันมีไม่มากนัก ถ้าเราทำอะไรลงไป ถ้าเป็นฝ่ายดี มันก็จะประทับลงในพื้นของจิตเรา แต่ถ้าเป็นฝ่ายชั่ว มันก็จะประทับลงพื้นของจิตเรา จิตจะสะอาดหรือสกปรก ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานี่แหละค่ะ เราทำแต่ละวัน ทำแต่ละครั้ง พอนานๆเข้า มันก็จะออกมาเป็นบุคลิก เป็นนิสัยของเรา อันนี้ถ้าเรามองไม่ดี อาจจะมองไม่เห็น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วจริงๆ แล้วพระพุทธศาสนานั้น ท่านหมายเอาระดับพื้นของจิตกับระดับบุคลิกภาพ ส่วนที่เป็นระดับสังคม ถือว่าเป็นเพียงผลพลอยได้ของการทำดีทำชั่วเท่านั้นเอง ไม่ถือว่าเป็นผลที่แท้จริงของกรรม คนที่มีศีลบริสุทธิ์ทั้งศีลห้า ทำมาค้าขึ้นก็รวยได้เหมือนกัน คนที่โกงก็รวยได้เหมือนกัน รวยเร็วด้วย เพราะฉะนั้น ความรวยความจน ไม่ถือว่าเป็นผลโดยตรงของกรรม ทำดีได้ดี หมายถึงทำดีได้ความดี ไม่ใช่ทำดีได้ของดีค่ะ